ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติเลือกพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 ภราดร ปริศนานันทกุล รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 วันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2567 การประชุมสภาผู้แทนราษฎร นายวันมูหะมัด นอร์มะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม ในวาระการเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 แทนตำแหน่งที่ว่าง นายอนุทิน ชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเสนอรายชื่อนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สส.เชียงราย พรรคเพื่อไทย ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 ขณะที่นายสรวงศ์ เทียนทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย และสส.สระแก้ว พรรคเพื่อไทย เสนอชื่อนายภราดร ปริศนานันทกุล สส.อ่างทอง พรรคภูมิใจไทย ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 นายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพานได้แสดงวิสัยทัศน์ในการทำหน้าที่ ต่อมานายภราดร ปริศนานันทกุล ได้แสดงวิสัยทัศน์ และตามข้อบังคับการประชุมผู้แทนราษฎรเมื่อมีการเสนอชื่อผู้เหมาะสมให้ดำรงตำแหน่งเพียงชื่อเดียว ให้ถือว่าผู้นั้นได้รับเลือกในการทำหน้าที่ นายวันมูหะมัด นอร์มะทา ได้ประกาศรายชื่อนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 และนายภราดร ปริศนานันทกุล เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 หลังจากนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรจะทำเรื่องส่งไปยังนายกรัฐมนตรี ให้นำรายชื่อกราบบังคมทูลโปรดเกล้าแต่งตั้งต่อไป